เบนซ์เรซซิ่งเผยโฉมผู้หญิงคนเดียวที่เป็นที่รักและรักเดียวของชีวิต หลังจากที่ทางด้านเบนซ์เรซซิ่งได้รับการปล่อยตัวทางด้านแพทณปภาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมพร้อมหน้าเบนซ์เรซซิ่งน้องเรซซิ่งหลังได้รับการปล่อยตัวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่ได้เห็นภาพนี้ทำเอาหลายคนเห็นแล้ว อดน้ำตาซึมไม่ได้ แต่ในเวลาต่อมาเบนซ์เรซซิ่งยอมพูดแล้ว สัมพันธ์แพทณปภา หลังหลายคนสงสัย โดยเบนซ์เรซซิ่งได้เปิดใจกับรายการ A-Pop Today ว่าความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกตัดกันไม่ขาด แต่ในความสัมพันธ์อย่างอื่นมันเลยมาไกลแล้ว ล่าสุดเบนซ์เรซซิ่งเผยโฉมผู้หญิงคนเดียวที่รักมากที่สุด ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคุณแม่ของเบนซ์เรซซิ่งนั่นเอง โดยเบนซ์เรซซิ่งได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับคุณแม่และน้องชาย หลังได้ไปออกรายการคุยแซ่บโชว์พร้อมระบุข้อความผู้หญิงคนนี้ คือผู้หญิงคนเดียวที่ผมรักมากที่สุดในโลก